สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักของชาววันศุกร์ช่วง 11 ถึง 20 มกราคมนะคะ มาดูกันค่ะว่าความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้าง 10 วันสั้นๆนะคะ ปีใหม่แล้ว อารมณ์ของชาววันศุกร์ช่วงนี้รู้สึกว่า เหมือนกับตัวคุณน่ะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องการเดินทางหรือเปล่า หรือว่าคุณอยากจะใช้จ่ายเพื่อการเดินทางเพื่อปลดล็อกหัวใจของตัวเองที่ตัวเองยังคงคิดถึงคนรักของคุณนะคะคือห่วงนี้อารมณ์ตรงนี้คือคุณคิดแล้วล่ะว่า ทำไมคุณยังมีความคิดถึงเขาอะไรประมาณนี้แล้วก็ทีนี้ว่าอยากว่าคุณอยากว่ารู้สึกว่าอยากจะปลดล็อกตัวเองแล้วอยากเป็นอิสระแล้วไม่อยากจะไปยึดติดหรือผูกมัดใดๆอะไรใดๆในเรื่องของความรักแล้วนะคะ มันเกิดขึ้นมาเมื่อไหร่โอเคชัดเจนว่าชาววันศุกร์น่าจะอารมณ์เป็นแบบนี้นะเนื่องด้วยว่ามันมีประเด็นเลยก็คือ1อาจจะเป็นเพราะว่าคนรักของคุณก่อนหน้านี้ คือเขาไม่แยแสเรามองว่าเขาไม่ได้แยแสไม่ได้สนใจเลยว่า ชีวิตจะเป็นยังไงอะไรยังไงนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งประเด็นของคุณกับเขาก่อนหน้านี้มันมีอาจจะมีปัญหาเรื่องจาก อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการเงินก็เป็นไปได้ตรงนี้ที่เกิดขึ้นนะคะคุณกับเขาเนี่ยคือความสัมพันธ์นะจริงๆแล้วมันก็ดีมาระดับหนึ่งแล้วนะคะแต่ด้วยความที่คุณมีใจมั่นคงให้เขาอะคุณพยายามทุ่มเทให้เขาสุดฤทธิ์สุดกำลังเลยอะแล้วทีนี้ว่ามันไม่เป็นผลมัน เขาไม่ได้มาสนใจเรื่องตรงนี้นะคะเขาไม่ได้สนใจเลยทำให้ตัวชาววันศุกร์ก็จะพยายามปลดล็อกหัวใจของตัวเองแล้วจริงๆอะนะคะอยากแบบว่ามีคุณเหมือนกับว่าคุณอยากมีความสุขสักทีอะ ไม่แยแสตรงนี้อาจจะเป็นเพราะว่าเกิดขึ้นมาแล้วนะคะ1อาจจะเป็นเรื่องของบุคคลที่3ก็เป็นไปได้อันนี้หรือแม้แต่กระทั่งว่า มันเหมือนกับว่า สิ่งที่คุณรอคอยอ่ะมันนานละ ทำไมรอการกลับมารอการพบเจอเขาสักทีแล้วทำไมมันไม่เป็นผล ความคิดของคุณมันยังวนเวียนอยู่ตรงนี้ทำให้ตัวคุณอยากจะเป็นอิสระเสรีแล้วนะคะเดี๋ยวมาดูซิว่า เขาคนนั้นของชาววันศุกร์บ้างค่ะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ แต่เราก็ยังมองเห็นว่ามีนัยยะแอบแฝงอะไรบางอย่างนะคะของชาววันศุกร์ที่ว่าคุณก็ยังคอยรอคอยการพบเจอเขาอะ ว้าว ทำไมอารมณ์เขา เหมือนมีความรู้สึกว่าเขา เดี๋ยวขอดูหน่อยว่าใช่ไหม โอเคค่ะ ใจหนึ่งอะตอนนี้รู้สึกว่าเขาก็อยากจะ เหมือนกับว่าอยากจะกลับมาหาคุณนะอยากจะติดต่อสื่อสารพูดคุยกับคุณนะคะแต่เรื่องด้วยว่าอาจจะมีอุปสรรคหรืออาจจะมีปัญหาอะไรบางสิ่งบางอย่างก็เป็นไปได้มันก็เลยทำให้เกิดการติดขัดและอีกอย่างก็คือเรามองเห็นว่า มันเหมือนกับว่าเขาเริ่มรู้ตัวว่าทุกสิ่งทุกอย่างตอนนี้คือตัวเขาเองมันกำลังเป็นไปในทิศทางที่ดีแล้วนะคะแต่ความหวังของเขาจริงๆอ่ะมันก็เหมือนกับว่าเขาก็อยากจะกลับมาพูดคุยกับคุณมาเคลียร์ปัญหาที่มัน ติดขัดกันหรือมาสะสางปัญหากันเพื่อมาแบบว่า ลองดูซิมาเริ่มต้นกันได้อีกครั้งหนึ่งไหมอะไรประมาณนี้เนื่องด้วยว่าอาจจะเป็นเพราะว่าคิดได้แล้วว่าหนึ่งคุณก็เหมือนกับว่า คงเขาเรียกว่าอะไรคงมีค่าสำหรับเขาคงมีความหมายสำหรับเขาอยู่นะคะ นี่คืออารมณ์ของคนรักของชาววันศุกร์เรามองเห็นว่าความหวังในใจเขาเขาก็คิดว่าอยากจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณเช่นกันแต่ทีนี้ว่ามันมีอาจจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เขาต้องทำมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ว่าเป็นปัญหาอยู่นั่นก็คือยังไม่ได้โอกาสได้แต่หวังเอาไว้เท่านั้นเองนี่ก็คือเรื่องราวของเขากับคุณเดี๋ยวมาดูว่าความในใจของคุณกับเขาจะเป็นยังไงบ้างนะคะ มองเห็นแวบๆว่าทำไม มันเหมือนกับว่ามีการอยากจะกลับเข้ามาหากันไม่ทราบนะอยากจะกลับมาเคลียร์ ถ้าบางคนมีปัญหาที่ว่าวายตัวเล็กเดี๋ยวกันนะคะแป๊บนึงตัวเล็กหล่น ถ้าบางคนมีปัญหาที่ว่า ห่างเหินกันนะคะยังแค่ห่างเหินกันอยู่เนี่ยก็เดี๋ยวดูซิคะว่าจะมีแนวโน้มบ้างไหมมาดูความในใจของชาววันศุกร์ค่ะ ความในใจของชาววันศุกร์อะเรามองเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างเวลาคุณไปคิดถึงเขาอะนะคะคิดถึงหัวใจที่คุณมอบให้เขาเนี่ยมันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณท้อกับชีวิตว่าทำไมมันต้องเป็นแบบนี้ด้วยคุณอยากแบบว่า อยากหากำลังใจให้ตัวเองอะเรามองเห็นแบบนี้นะคะว่าคุณพยายามจะหากำลังใจหาที่ยึดเหนี่ยวหัวใจให้ตัวเองนะอยากปลดล็อกจริงๆแต่ด้วยความที่คุณยังคิดถึงเขาอะพอคิดถึงทีไร มันเหมือนกับว่า พอคิดถึงทีไรเนี่ยมันก็ทำให้คุณก้ำกึ่งอะค่ะว่าคุณพยายามลืมพยายามจะไม่สนใจใยดีแต่อีกใจหนึ่งคุณก็ยังคิดว่าโอ้เขาก็น่าจะมีโอกาสกลับมาบ้างนะมาคุยกับคุณบ้างนะแต่เรามองเห็นว่าคุณอะหาแรงยึดเหนี่ยวแล้วล่ะนะคะหาแรงยึดเหนี่ยวโดยการที่แบบว่า เมื่อไหร่ที่คุณท้อเมื่อไหร่ที่คุณคิดถึงเขาเนี่ยคุณจะพยายาม เหมือนกับว่ามองไปทางมองอนาคตเพื่อตัวเองเพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวเองอะค่ะนี่ก็คือสิ่งสำคัญเลยในใจของชาววันศุกร์ที่คุณจะแสดงออกมานะ ชัดเจนมากตรงที่ว่าชัดเจนมากค่ะว่าตรงที่ว่าเขาอาจจะเป็นแบบว่า ทิ้งปัญหาไปซะดื้อๆแล้วทำให้คุณแบบว่า รู้สึกว่าทำไมสิ่งที่คุณมอบให้เขาหรือหัวใจที่คุณมอบให้เขาเนี่ยความปรารถนาดีอะไรทั้งหลายทั้งปวงที่ผ่านมาเนี่ยมันดูเหมือนน้อยด้อยค่าไปมันดูทำไมหัวใจที่เราทุ่มเทให้ไปอ่ะสิ่งที่ได้รับกลับคืนมามันช่างไม่โอเคเลยทำให้ชาววันศุกร์คุณก็ก้ำกึ่งกึ่งแล้วอ่ะพยายามบางครั้งคุณก็พยายามลืมเขาแต่บางครั้งเรามองว่าเวลาคุณคิดถึงเขาทีไรเนี่ย คุณพยายามจะหาแรงจูงใจแรงยึดเหนี่ยวหัวใจที่ว่าให้ตัวเองไม่ท้อตรงนั้นนะคะแต่เราก็เห็นว่า ใจของคุณก็ยังคงคิดถึงเขาจริงๆนั่นแหละเดี๋ยวมาดูเขาบ้างว่าเป็นยังไงนะคะ เราเห็นว่าชาววันศุกร์คุณเริ่มมองอนาคตให้กับตัวเองแล้วนะเนี่ย เพราะว่ามันเหมือนกับว่าพอคุณคิดถึงเขามากๆอ่ะมันนานวันแล้วมันทำไม ไม่มีการเจรจาไม่มีการพูดคุยไม่มีการติดต่อเป็นการเงียบหายไปเป็นการห่างเหินเอาซะดื้อๆอย่างนี้เนี่ยทำให้คุณเริ่มมองอนาคตเพื่อตัวเองจริงๆแล้วนะ เดี๋ยวมาดูนะคะ ดูเขาคนนั้นของคุณบ้างดีกว่าค่ะ ว้าว เรากลับเห็นว่าในใจของเขาอะตอนนี้นะ อย่างแรกเลยคือหนึ่ง เขาคิดจริงๆแล้วเขาก็มีความตั้งใจจริงๆว่าทุกสิ่งทุกอย่างเรื่องราวของเขากับคุณอะมันเหมือนกับว่า มันยากไหมมันจะเหนื่อยเกินไปไหมมันจะมีความเป็นไปได้ไหมที่จะกลับมาประสานรอยร้าวหรือเริ่มต้นกันใหม่อีกครั้งหนึ่งอะไรประมาณนี้นี่คือความในใจของเขาแล้วเราก็เห็นว่าตอนนี้เขามีความจริงจังในเรื่องของ1นะคะมองเห็นสภาวะความเป็นอยู่ของตัวเอง2ความสุขสบายของตัวเองมาเป็นหลักก่อนนี่คือความในใจที่เขาอยากจะสื่อให้ชาววันศุกร์เนื่องด้วยว่าเขาต้องการความมั่นคงให้กับชีวิตของตัวเองอะในเรื่องราวของความรักเนี่ยเรามองว่าตัวเขาอะเริ่มจะนิ่งละเริ่มจะ เหมือนกับว่า เริ่มจะไม่สนใจแล้วอะค่ะนะคะนี่คือประเด็นของเขาเลยทั้งนั้นแล้วอีกอย่างหนึ่ง มันเหมือนกับว่า เมื่อไหร่ที่เขาท้อเช่นกันเมื่อไหร่ที่เขามองไม่เห็นโอกาสหรือว่าเมื่อไหร่ที่เขาคิดว่า เรื่องราวคุณกับเขาเนี่ยก่อนหน้านี้มีปัญหามายังไงก็ตามเนี่ยคือจะให้บอกว่าใจเขาไม่ได้คิดถึงคุณก็เป็นไปไม่ได้เขาก็มีคิดแต่เขาเลือกที่จะ เรามองว่าเขาเลือกที่จะ ยึดสถานะตัวเองก่อนเลือกที่จะเอาตัวเองมาเป็นหลักก่อนนะคะโดยไม่ได้สนใจในเรื่องของความรักถ้าจะบอกว่าสนใจเรื่องความรักเป็นลำดับรองอันนี้ก็ว่าได้นะคะแต่รู้อย่างเดียวค่ะว่าเขาคนนั้นตอนนี้ของคุณน่ะคือหนึ่ง เขาเริ่มมองเห็นความสุขสบายของตัวเองมาเป็นหลักก่อนดีกว่าอะไรประมาณนี้นะคะ โดยที่พยายามแหละเรามองว่าไอ้ความพยายามของเขาเนี่ยคือพยายามหนึ่งนะไม่อยากจะรับรู้ไม่อยากจะสนใจขอปล่อยวางเรื่องความรักก่อนนะคะอาจแล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าจะบอกว่าจะรอเขามาเคลียร์อะไรกับคุณไหมเรามองว่าเขาเป็นฝ่ายที่ไม่สนใจแล้วก็ทิ้งปัญหาไว้ซะดื้อๆด้วยซ้ำไปนะคะ นี่ก็คือความในใจของเขาเดี๋ยวมาดูว่าแนวโน้ม10 วันสั้นๆจะเป็นยังไงบ้างนะคะ คุณอยากจะบอกเหลือเกินนะจริงๆแล้วคุณอยากจะบอกว่าด้วยความที่ใจคนคนหนึ่งที่เหมือนกับว่าเขาไม่ได้ยึดติดอะไรเลยเขาไม่ได้ผูกมัดเรื่องความรักเลยเขามีความที่ว่า คือมองไปข้างหน้าเรื่อยๆอย่างเงี้ยทำให้คุณน่ะเหมือนกับว่าคุณพอแล้วคุณไม่มีทางออกจากตรงนี้แล้วนอกจาก เหมือนกับคุณก็เริ่มมองหาอะไรเข้าหาตัวเองแล้วอะค่ะนะคะ มองหาอนาคตเพราะเข้าหาตัวเองแล้วตอนนี้คือชาววันศุกร์แน่ๆก็คืออย่างที่บอกแหละค่ะคุณเริ่มมองอนาคตเพื่อตัวเองจริงๆเริ่มแบบว่าอยากจะปลดแอกแล้วอะค่ะ มองหาอะไรก็ได้ที่ว่ามาทดแทนเวลาคุณท้อนะคะ คุณอยากเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยอยากเจออะไรดีๆด้วยอยากคุณบอกว่า ในเมื่อชีวิตของคุณเป็นแบบนี้คุณก็อยากที่จะเจอหนึ่งเรามองเห็นว่าชาววันศุกร์คุณแอบคิดนะว่าอยากเจอความรักที่ดีอยากเจอความรักที่มันสมบูรณ์แบบความรักที่มันซื่อตรงต่อกันความรักที่ว่าหนึ่งไม่มีเรื่องของการปันใจนะคะ นี่ก็คือแนวโน้มของชาววันศุกร์10 วันจริงๆด้วยล่ะค่ะ ที่คุณอยากจะเจอคุณอยากเจอรักดีมากๆอ่ะ คือหมายความว่าในเมื่อชีวิตของคุณเป็นแบบนี้แล้วมันไม่มีทางเลือกอื่นใดเลยที่คุณจะลองให้โอกาสกับรักครั้งใหม่ดูหรือให้โอกาสกับตัวเองดูหรือแม้แต่กระทั่งว่าให้โอกาสกับตัวเองในเรื่องของ ความเป็นอยู่ นะคะความเป็นอยู่ในเรื่องของอนาคตด้วย พยายามนิ่งที่สุดเท่าที่จะนิ่งได้เรามองเห็นว่าชาววันศุกร์หนึ่งอย่างนะคือ คุณเริ่มจะปล่อยวางแล้วอะกับความเจ้าชู้ของเขาหรือแม้แต่กระทั่งว่าความที่ว่าเขาไม่มีอะไรที่จีรังยั่งยืนในตัวของคุณเลยนะคะคุณเริ่มมองเป้าหมายอนาคตวางเอาไว้ให้กับตัวเองแล้วล่ะว่าอนาคตฉันต้อง มีดีอยู่บ้างมีความมั่นคงในชีวิตหน้าที่การงานอยู่บ้างแต่ในใจก็มีอีกทางเลือกหนึ่งก็คือคุณก็ยังอยากที่จะเจอความรักที่ว่ามันสมบูรณ์แบบความรักที่มันโอเคไม่มีเรื่องของการนอกใจซึ่งกันและกันตรงนี้ที่เกิดขึ้นเดี๋ยวมาดูแนวโน้มของเขาบ้างค่ะ10 วันนะคะ แล้วตัวเขาจะเป็นยังไงบ้างล่ะ เรามองว่ามันเป็นการห่างเหินกันนะ ถ้าบางคู่ยังแค่ห่างเหินอ่ะ มันเหมือนว่าการห่างเหินตรงนี้มันกลับกลายเป็นว่ามันค่อยๆนิ่งค่อยๆซาไปนะ โดยที่ว่า ไม่เห็นใจอ่ะเรามองว่าอยากจะมาเคลียร์กันนะแต่ทำไมมันมีอุปสรรคอะไรที่เห็นโอเคค่ะ เราเห็นว่าเขาแอบส่องคุณด้วยนะ ทั้งที่เขารู้ว่าเรื่องราวตรงนี้เขากับคุณอ่ะมันอาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตรักความสัมพันธ์คุณกับเขาก็เป็นไปได้นะคะแต่เราคิดว่าเขาส่องคุณค่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งเขาก็คิดถึงคุณไหมถ้าจะให้เราบอกว่า เขาก็แค่เสียดายเวลาเก่าๆมากกว่า คิดแค่ว่าเสียดายความรู้สึกเสียดายเวลาวันเวลาที่ปลูกต้นรักกันมานะคะแล้วก็คิดถึงแล้วก็ส่องด้วยแต่ทีนี้ว่าเขารู้อยู่แล้วว่าเรื่องราวกับคุณกับเขามันเป็นการเปลี่ยนแปลงกันจริงๆนะคะแต่เขาก็ทุกครั้งเวลาเขาคิดถึงคุณทีไรอ่ะเรายังอยากจะบอกว่า ต่อให้เรื่องราวมันพังทลายลงมาแล้วต่อให้คุณกับเขามีปัญหากันมาแบบว่าโดยที่ ต่างคนต่าง เหมือนกับว่าต่างคนต่างไม่ทันคาดคิดว่ามันจะต้องเกิดขึ้นเนี่ย ในใจเขาก็ยัง เรามองเห็นคนคนนั้นของชาววันศุกร์เขามีความคิดที่อยากจะกลับเข้ามาหาคุณอีกรอบนะ ส่องคุณอยู่หรือแม้แต่กระทั่งว่าความคิดของเขาอะบางทีเขาคิดว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้อะแต่ใจเขาก็ยังอยากที่จะคิดว่าลองกลับมาพูดคุย เจรจาตกลง เขาเรียกว่าอะไรตกลงกันว่าจะเป็นยังไงจะลองอีกสักตั้งดีไหมอะไรประมาณนี้นะคะ เหมือนกับว่าแนวโน้มของเขาทุกวันนี้เขาขอ ทำไมเรามองเห็นว่าเขาขอทำงานทำเงินนะคะเพื่อให้การงานการเงินของตัวเองมั่นคงอ่ะแล้วพอมั่นคงมันอาจจะมีอะไรสักอย่างที่ประจวบเหมาะอะไรสักอย่างที่มันพร้อมพอพร้อมแล้วเราเห็นว่าเขาก็คิดจะอยากจะกลับมาหาคุณนี่คือแนวโน้มของเขานะคะแนวโน้ม จะให้บอกว่าไงดีอ่ะ แนวโน้มของเขาใน10วันนี้ก็ทำได้แต่เพียงแต่คิดจริงๆ ทำได้แต่เพียงแต่คิดบางห่วงบางเวลาเขาขอความสุขก่อนเขาขอความสบายก่อนเขาขอฐานะการเงินโดยเฉพาะเรื่องการเงินนะคะความมั่นคงของเขาก่อน คือบางทีเขาก็ เหมือนกับว่าความคิดเขาก็สับสนอยู่ในตัวบ้างจะเอาไงดีจะกลับเข้ามาหาคุณดีไหมในเมื่อเขาก็ยังคงคิดถึงแต่เราเชื่อเหลือเกินว่าเขารอความมั่นคงให้กับตัวเองก่อนนะคะแล้วเรื่องที่จะกลับเข้ามาหาคุณอะเป็นอันดับรองแต่ใจก็ยังไม่วายที่จะทิ้งความคิดตรงนี้ลงไปเท่านั้นเองที่ว่ามีโอกาสนะคะคือเหมือนกับว่ายังอยากที่จะกลับเข้ามาหาคุณเท่านั้นเองเดี๋ยวมาดูค่ะว่า สรุปว่าจะเป็นยังไงบ้าง อาจจะเป็นเพราะว่าเขาคนนั้น ทำไมมองเห็นว่าคนรักของชาววันศุกร์แบบอยากได้ฐานะความมั่นคงให้กับตัวเองก่อนอ่ะแล้วเรื่องรักค่อยมาคิดดีๆคิดไตร่ตรองเยอะๆอะไรประมาณนี้เลย สรุปของวันศุกร์นะคะ ว้าว ชาววันศุกร์คุณอยากจะบอกว่า ไม่ว่าวันข้างหน้าจะเกิดอะไรยังไงก็ตาม คุณรู้สึกว่าคุณพอใจในพอใจไม่ใช่พอใจหรอกค่ะคุณเหมือนกับเริ่มอยู่ได้กับสถานะความเป็นอยู่ของตัวเองแล้วพยายามไม่ไปคิดเรื่องของความรักแล้วถึงแม้ว่าเขาจะกลับมาในชีวิตของคุณก็ตามนะคะ เราเห็นว่าตัวคุณน่ะ กำลังมีเป้าหมาย ในเรื่องของหน้าที่ความเป็นอยู่ของตัวเองให้หน้าที่ความเป็นอยู่ของตัวเองมั่นคงนะคะแต่เราก็คิดว่าอย่างหนึ่งแหละในใจของคุณก็ยังคิดถึงเขายังคงคิดว่าเขาก็คือ สิ่งที่คุณรอคอยสิ่งหนึ่งหรือแม้แต่กระทั่งว่าการเวลาถ้าวันข้างหน้ามีโอกาสเป็นไปได้คุณก็เลือกที่จะรอการกลับมาของเขาแล้วเราก็เห็นว่า จะให้บอกว่า มีแนวโน้มไหม เราก็มองว่าน่าจะมี บางสิ่งบางอย่างนะคะที่ ถ้าจะให้บอกว่ามีแนวโน้มมันก็ไม่น่าจะใช่เรามองว่าก้ำกึ่งดีกว่านะคะเรามองว่าก้ำกึ่งเพราะว่า โอเคเขาสรุปให้คุณแบบนี้ค่ะ ไม่ว่าเขาจะกลับมาหาคุณยังไงเรามองว่าตัวคุณอะเหมือนกับว่าเริ่มจะนิ่งแล้วค่ะอาจจะกลับมาในวันที่เหมือนกับคุณไม่อยากจะรู้สึกอะไรแล้วก็เป็นไปได้ตรงนี้ที่เกิดขึ้นนะคะเพราะคุณคิดว่า ทุกวันนี้คุณคิดว่ามันจะเป็นจริงเหรอมันจะเป็นไปได้เหรอในเมื่อเขาทำคุณแบบนี้ในเมื่อว่า เรื่องราวมันเกิดขึ้นแบบนี้นะคะแล้วทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะคือจะกลับมานับหนึ่งกันใหม่อีกครั้งหนึ่งอ่ะ คุณบอกว่ามันน่าจะมีรอยร้าวเกิดขึ้นแล้วมันน่าจะเป็นไปได้ยากแล้วทุกสิ่งทุกอย่างอุปสรรคมันเยอะเหลือเกินนะคะไม่ว่าเรื่องราวของคุณกับเขาจะเป็นยังไงมาก็ตามตอนนี้คืออุปสรรคแน่ๆแหละมันจะเป็นไปได้ไหมแต่ถ้าเป็นไปได้เขาบอกว่าเขาอาจจะกลับมาในวันที่คุณ เหมือนกับว่า หมดแรงแล้วอะคือหมดแรงแล้วอะกลับมาในวันที่ไม่รู้สึกรู้สาแล้วก็เป็นไปได้นะคะนี่คือ เขาเรียกว่า ความรักของคนที่มีประเด็นเดี๋ยวมาดูเรื่องราวของคนโสดบ้างดีกว่าว่าจะเป็นยังไง แต่เราก็ยังเห็นความในใจของเขานะคะที่บางครั้งเขาอาจจะแบบว่าขอความมั่นคง ให้กับตัวเองก่อนแล้วก็ถ้ามีโอกาสเขาก็จะลองกลับเข้ามาในชีวิตหรือว่าลองมาเคลียร์กับคุณดูนี่คือความคิดหรือแนวโน้มของเขาด้วยเช่นกันนะเดี๋ยวมาดูนะคะ คนโสดบ้างดีกว่านะคะ ว้าวคนโสด หมดแรง เรามองว่าคนโสดคุณหมดแรงรักอ่ะ คนโสดวันศุกร์คะ ปีใหม่แล้วอ่ะให้กำลังใจตัวเองเยอะๆค่ะนะคะเรามองเห็นว่าคุณพยายามนิ่งที่สุดเท่าที่จะนิ่งได้แล้วอ่ะพยายามแบบว่าเหมือนกับว่า คือไม่อยากรู้สึกรู้สาในเรื่องของความรัก เหมือนกับ เริ่มอยู่ได้ด้วยตัวเองอะค่ะนะคะเนี่ยจริงมันขึ้นมา ต่อให้คุณคิดถึงเขาเพียงใดนะคะหรือคิดถึงคนในอดีตหรือคิดถึงเรื่องราวในอดีตที่ผ่านมายังไงว่ามันเจ็บปวดยังไงก็ตามนะคะคือเป็นการถูกทำร้ายจิตใจซะมากกว่าเรามองเห็นแบบนี้แต่ตอนนี้เราเชื่อว่าชาววันศุกร์คุณพยายามปลงอะพยายามนิ่งที่สุดพยายามใช้พื้นที่ของตัวเองตรงนี้คืออยู่ให้ได้อยู่ให้เป็นมากกว่าแล้วก็เริ่มพอใจกับชีวิตของตัวเองทุกวันนี้ละคืออาจจะไม่ใช่เริ่มพอใจแต่คุณเริ่มทำใจได้แล้วระดับหนึ่งนะคะที่เรามองเห็นว่าชาวโสดวันศุกร์เป็นแบบนี้นะ แล้วก็ถ้าจะบอกว่า มีรักครั้งใหม่เข้ามาล่ะ นะคะถ้ารักครั้งใหม่เข้ามาหาคุณเนี่ยเรามองว่า คุณมันไม่สนใจไม่แยแสคุณเหนื่อยละคุณท้อละคุณท้อกับเรื่องราวความรักคุณไม่อยากจะไปยึดติดเรื่องราวความรักละเพราะที่ผ่านมาคุณใช้ความพยายามในเรื่องของอดีตความรักเนี่ยมันเยอะเยอะมากเกินเยอะจนแบบว่าคือคุณ หมดพลังแล้วอะค่ะตรงนั้นแล้วอีกอย่างหนึ่งคือถึงแม้ว่าคนในอดีตจะทำคุณเจ็บมายังไงทำคุณแบบว่าผิดหวังมายังไงก็ตาม คือใจของคุณอะเรามองเห็นว่าคุณทุ่มเทให้เขาคุณยังคงคิดถึงเขาอะค่ะโดยที่ว่ามีความรักครั้งใหม่หยิบยื่นเข้ามา ชาววันศุกร์คุณก็ไม่สนใจเลยนะคะมีรักครั้งใหม่เข้ามาหาคุณนะแต่คุณนิ่งอะคุณไม่แยแสอะคุณบอกว่าคุณ เหมือนว่าคุณจะพยายามนิ่งที่สุดเท่าที่นิ่งได้พยายามไม่ไปคิดถึงเรื่องราวความรักครั้งใหม่อีกแล้วอะไรประมาณนี้นะคะใจของคุณคือคุณยังยึดติดกับคนรักเก่าอยู่ เดี๋ยวมาดูแนวโน้มหรือมาดูสิคะว่าเป็นยังไงบ้าง รักครั้งใหม่จะเป็นยังไง มีคนเข้ามาให้คุณเลือก เรามองแบบนี้นะว่าชีวิตของคุณอ่ะคุณก็อยากจะแบบว่าเหมือนกับอารมณ์ที่ว่าคุยไปก่อนก็ได้อะไรประมาณนี้มีคนเข้าหาคุณนะคะ มีคนหยิบยื่นไมตรีให้คุณด้วยแต่คุณบอกว่าคุณขออยู่คนเดียวก่อนได้ไหมคุณขอใช้ชีวิตตรงนี้ทุ่มเทให้กับการงานการเงินของคุณก่อนนะคะ เพราะว่าในใจของคุณอ่ะคุณยังเขาบอกว่าคุณยังไม่ได้ปล่อยวางในเรื่องของที่ผ่านมาเลยนะคะมีคนอ่ะรอคุณมีคนคอยหยิบยื่นไมตรีให้คุณแต่คุณไม่สนใจอะค่ะคุณบอกว่าคุณ เหมือนกับว่าคุณยังคงมีความเจ็บปวดกับเรื่องราวในอดีตอยู่อะมันเป็นการกระทำที่ว่าคุณถูกกระทำด้วยนะคะ ชัดเจนมากคือชาววันศุกร์มีคนเข้ามาให้คุณเลือกแต่คุณไม่ได้สนใจคุณสนใจในเรื่องความมั่นคงในเรื่องของการเงินก่อนขอฉันแบบว่า ถ้าฉันยังไม่มีคนในอดีตหรือความรักของฉันตอนนี้มันแย่มันไม่ดีฉันก็ขอเอาเรื่องความมั่นคงในเรื่องของการเงินมาอันดับหนึ่งก่อนโดยที่ว่าความรักครั้งใหม่ถ้ามีเข้ามาหรอเราเห็นว่าชาววันศุกร์คุณก็เหมือนกับคุณก็คุยไปเสียไม่ได้มากกว่านะคะ มีคนรักมีความรักหยิบยื่นเข้ามามีคนใหม่ๆเข้ามาหาคุณนะชาววันศุกร์นะคะ เขาอาจจะมองคุณมองดูคุณอยู่ห่างๆก็เป็นไปได้โดยที่คุณไม่รู้เนื้อรู้ตัว โดยที่คุณมัวแต่ทำงานวันๆไปอะไรไป คือใช้ชีวิตปกติไปนะคะมีคนคอยแอบดูคุณอยู่คุณลองดูก็ได้นะคะเงยหน้าดูสักนิดนึงดูซิว่าเขาคนนั้นเป็นใคร หรือแม้แต่กระทั่งว่าเขาคนนั้นดียังไงนะคะลองศึกษาดูใจได้นี่คือคำแนะนำให้กับชาววันศุกร์แต่เรามองเห็นว่า คุณยังไม่ได้สนใจเลยอะค่ะ ตัวคุณไม่สนใจจริงๆอะ มองว่าเข้ามาแล้วมันไม่ใช่ไม่เชิงไม่สนใจอะ เข้ามาแล้วมันเหมือนกับว่าเอ้ยมันไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่คนที่คุณ เหมือนกับอะไรทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ลงตัวไม่อะไรอย่างเนี้ยค่ะนะคะ ไม่ใช่สเปคด้วย ไม่ถูกใจด้วย แล้วก็อาจจะไม่ใช่สิ่งที่คุณวาดหวังไว้ด้วยนะคะ มันก็เลยทำให้ตัวคุณ เหมือนกับไม่ยอมเปิดใจให้ใครเลย แต่อยากจะบอกว่าชาววันศุกร์คุณมีคนเข้ามาน่ะ ขอดูหน่อยค่ะ เรายังไม่ได้ศึกษาดูใจเขาเราจะรู้ได้ไงล่ะคะว่าเขาเป็นคนดีหรือไม่ดีนะคะอยากจะให้ลองศึกษาดูใจบ้างเพราะในที่นี้เขาฟ้องมาอยู่แล้วล่ะค่ะว่าคุณน่ะได้พบเจอคนที่เข้ามาหาคุณอยู่แล้วล่ะแต่คุณบอกว่าคุณก็คุยไปก่อน ยังไม่ได้จริงจังกับใครมากนักคุยไปเรื่อยๆมีคนเข้าหาคุณ ว้าว เชื่อไหมชาววันศุกร์เขาฟ้องคุณตลอดเลยค่ะว่าคุณขอความมั่นคงให้กับชีวิตของตัวเองก่อนขอเริ่มต้นใหม่ให้กับตัวเองก่อนโดยที่ความคิดของคุณบางครั้ง คุณยังวนเวียนอยู่กับ คนในอดีตอยู่เลยนะคะคนที่เคยปลูกต้นรักกันมาคนที่เคย มีความสัมพันธ์กันมานะคะคุณคิดว่าเขาคือคนนั้นคือคนที่ใช่ที่สุดสำหรับคุณแล้วโดยที่ว่าคนใหม่เข้ามาเนี่ยมองว่าไม่ใช่เพราะว่าคุณบอกว่าเวลาคุณเลือกใครเนี่ยคุณจะเลือกแบบชนิดว่าถ้าไม่ใช่จริงๆคุณก็จะไม่สนใจนะคะแล้วเราก็เห็นว่าชาววันศุกร์คุณก็เหมือนกับ คุณแข็งแกร่งในตัวเองอะค่ะเริ่มมองเห็นคุณค่าของชีวิตของตัวเองคุณเริ่มมองเห็นความมั่นคงในชีวิตของตัวเองมาก่อนแล้วล่ะโดยที่ จะให้บอกว่าเปิดใจหะกับคนใหม่ไหมคุณแค่คุยเฉยๆคุณไม่เปิดใจเลยอะค่ะมีคนเข้ามาหาคุณนะ ถ้าใครเข้ามาแล้วก็ไม่ใช่สเปคคือคุณไม่ได้มองแน่ๆแล้วคุณคิดว่าใครก็ยังไม่มีใครมาแทนที่คนเดิมของคุณได้ด้วยนี่คือแนวโน้มของคนโสดวันศุกร์นะคะ โอเคค่ะอย่างน้อยๆคนโสดวันศุกร์ ใจของคุณน่ะหนึ่งอย่างเลยคุณยังยึดติดอยู่กับคนเดิมอยู่นะคะยังไม่มีใครมาแทนที่เขาคุณบอกว่าถ้าอนาคตเป็นไปได้ความมั่นคงในชีวิตของคุณน่ะ คุณก็น่าจะมีเขามาเป็นตัวเลือกอันดับแรกถ้าไม่ใช่เขาเหมือนกับว่าคุณก็ต้องขอดูไปนานๆดูไปเรื่อยๆก่อนจนกว่าจะหาคนถูกใจก่อนแต่เราบอกว่าณที่นี้ปัจจุบันนี้ มีคนเข้าหาคุณนะคะมีคนแอบมองคุณอยู่โดยที่คุณไม่รู้เนื้อรู้ตัวก็เป็นไปได้นี่คืออารมณ์ของ ชาวโสดวันศุกร์ค่ะคลิปนี้ของวันศุกร์ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะคะปีใหม่แล้วค่ะนะคะ ถ้าเรายังไม่ได้ศึกษาดูใจใครเราอย่าเพิ่งไปด่วนสรุปว่าคนนั้นไม่ดีนะคะลองเปิดโอกาสให้เขาดูบ้างอะไรความสุขก็แล้วแต่อาจจะบังเกิดกับชาววันศุกร์คนโสดก็เป็นไปได้คลิปนี้ของชาววันศุกร์ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ